สวัสดีครับ PIK Channel นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Seven Knights 2 ครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาอยู่กันในหัวข้อของการอัพตัวละครยังไงให้ตัวละครเก่งขึ้นนะครับมีวิธีการยังไงบ้างที่ทำให้ตัวละครที่เรามีเนี่ยมันมี status ที่มากขึ้นและเก่งขึ้นนะครับทำยังไงได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับสำหรับตัวละครนะครับ ถ้าจะทำให้มันเก่งขึ้นอย่างแรกเลยก็คือเลเวลของตัวละครนะครับยิ่งเลเวลของตัวละครสูง status พื้นฐานของตัวละครเนี่ยก็จะมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู นี่นะครับนี่ก็คือ status ของ Rudy level 40นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยถ้าเลเวลมากขึ้น status พื้นฐานก็จะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็พวก skill เนี่ยก็จะสามารถอัพได้ขั้นสูงขึ้นนะครับยิ่ง skill สูงพวกสถานะต่างๆของตัวละครก็จะมากขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจาก เลเวลแล้วก็จะมีเป็นพวก อุปกรณ์ที่ผมใส่นะครับ นี่นะครับอุปกรณ์สวมใส่อย่างตัวรูดี้ผมก็ใส่เป็นเซตป้องกันก็จะทำให้ defense ค่อนข้างเยอะนะครับ 2,300 นะครับพลังโจมตีก็อยู่ที่ 5,000 เพราะมันเป็นสายแท้งเนาะก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายเลือด 30,000 นะครับสำหรับรูดี้ นะครับแล้วก็จะมีเป็นพวก เซตก็คือถ้าเราใส่ครบเซตเนี่ยมันก็จะมีบวก status เพิ่มเติมนะครับอย่างผมใส่ป้องกัน 5 ชิ้นเนี่ยก็จะบวกป้องกันเพิ่มอีก 14% นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นชุดระดับสีแดงขึ้นไปเนี่ยก็จะมี option เสริมขึ้นมาอีก เป็นพวกนี้นะครับแล้วก็จะเป็น option ใหม่ที่ ระบบใหม่ที่เสริมเข้ามาในเกมที่เพิ่งอัปเดตนะครับก็จะเป็นระบบเสริม option เข้าไปอย่างเนี่ยผมเสริมไปแล้วได้ status เพิ่มเติมมานะครับผมเสริมให้กับทุกชิ้นเลยเพราะว่าผม ไล่เสริม ทุกอันก่อนเพื่อให้ทุกตัวละครของผมมี status เพิ่มเติมขึ้นมานะครับเดี๋ยวค่อยไปคัด status อีกทีหนึ่งตอนนี้อยากให้ทุกตัวมี status เพิ่มเฉยๆก็เลยทำขึ้นไปก่อนจะ1จะ2 status ผมก็รู้สึกว่า มันช่วยตัวละครให้ตัวละครผมเก่งขึ้นนะครับ ก็นอกจากอุปกรณ์แล้วนะครับก็ที่ทำให้ตัวละครเก่งขึ้นได้นะก็เป็นตัว level skill ด้วยนะครับที่ผมบอกไปก็อย่างถ้าเกิดเลเวล40เนี่ยเราจะ อัพได้ถึงเลเวล9นะครับเลเวลของ skill ถ้าเกินกว่านี้ก็จะเป็น45 45 ก็จะอัพได้ skill level 10แต่ตัวนี้48จะได้ที่เลเวล10นะครับถ้าเป็น50ก็จะอัพได้ที่เลเวล11นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ ชุดเซตที่เป็นเพิ่ม skill นะครับตัว skill ก็จะเลเวลมากกว่าปกตินะครับอย่างตัวนี้เมื่อกี้เป็นเลเวล9ใช่ไหม อันนี้ผมใส่เป็นเซตเพิ่ม skill แล้วก็ผมยังอัพ skill passive เพิ่ม skill เข้าไปด้วยทำให้ตัวเนี้ยมันเป็นเลเวล skill ที่เลเวล16นะครับก็มากกว่าเมื่อกี้ที่เราอยู่ในหน้า skill ของตัวนางเองจริงๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็เดี๋ยวพวก skill passive เดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีหนึ่งก็ตอนนี้ เอา skill พื้นฐานไปก่อนนะครับ ก็นอกจาก skill ที่เราอัพแล้วตัวละครเราจะเก่งขึ้นนะครับ ก็จะมีอันนี้ จะเป็นอัพค่า status พื้นฐานของตัวละครแบบเฉพาะตัวเลยนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเราอัพตัวไหนตัวนั้นก็จะ status เพิ่มขึ้นนะครับ อย่างเดโรนผมเนี่ย ผมก็อัพพลังโจมตีไปจนเต็มละ 15 เลเวลนะครับ ก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มอีก 1,000 กับอีก 8 นะครับ พลังป้องกันผมอัพไปที่เลเวล 13 ก็จะเพิ่มอีก 288 ส่วนเลือดเนี่ยผมอัพไปที่เลเวล 12 นะครับ ก็จะได้เลือดเพิ่มอีก 4,000 ขั้นต่อไปก็ได้ 4,000 เป็นอีก 500 เป็น 4,500 นะครับ ก็ถ้าเราไล่อัพทุกตัวเนี่ย อย่าไล่อัพทุกตัวดีกว่า เอาเฉพาะตัวที่เราคิดว่าเราได้ใช้งานมันจริง ๆ และใช้ประจำนะครับ อย่างตัวเนี้ย จูไอน้องแคลระดับสีเขียวเนี่ย เราได้ใช้งานประจำแน่นอนไม่ว่าจะเป็นผ่านดันผ่านเนื้อเรื่องผ่านหอคอยนะครับ แต่ความจำเป็นของนางจริง ๆ เลยคือนางเป็นตัว damage เราก็จะเน้นไปที่พลังโจมตีนะครับ ก็ไออย่างอื่นเนี่ยผมอัพเล่นๆไป ก็จะเน้นพลังโจมตีเดี๋ยวจะอัพให้เต็มเลย แต่ไอสองตัวเนี้ยผมคิดว่าผมใช้ครอบคลุมว่าจะเป็น PVP หรือลงดันเก็บเลเวลอะไรพวกเนี้ยผมก็เลยจะอัพหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวที่ใช้เฉพาะทางแบบใช้ทำ damage ใช้แท้งเนี่ยก็จะอัพเลือดอัพป้องกันแค่นั้นนะครับ ก็ไปที่หัวข้อต่อไป ก็จะเป็น อันนี้จะเป็น rune นะครับ ก็ถ้าเราอัพ rune พวกเนี้ย ตัวละครของเราก็จะได้ status เพิ่มทุกตัวเลย อย่างนี้ครับผมอัพ rune พลังโจมตีไปที่เลเวล 9 ก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มทุกตัวเลย 489 นะครับ แต่ยิ่งเลเวลสูงอัตราความสำเร็จในการอัพเนี่ยก็จะยิ่งน้อยลง แล้วก็ใช้วัสดุอุปกรณ์ในการอัพเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมอัพไม่ได้แล้วผมขาดไอหินตัวสีฟ้านี้ นะครับ ก็ต่อจากไอตัว rune นะครับ ก็จะเป็น skill passive ที่ผมบอกไป ก็ตอนนี้ผมอัพมาถึงที่เลเวล 90 แล้วนะครับ ก็ขาดอีกแค่2เลเวล นะ ก็แต่ละขั้นเนี่ยมันก็จะเพิ่ม status ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ โดยที่อันแรกนะครับเลเวล1เนี่ยมันจะเป็นการเปิดใช้ Mastery Skill หรือ skill Passive ของตัวละครหลักเรานะครับ ก็คือตัวเลเวลของตัวเราเนี่ย นะครับ ก็จะไม่ได้มีความสามารถอะไรเพิ่มเติมแค่เปิดใช้ Passive เฉยๆ จนมาถึงเลเวล5นะครับเลเวล5จะมีให้เลือก 2 แบบครับ ถ้าเป็นอันบนสีแดงเนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตี อันล่าง เพิ่มพลังป้องกันครับ ก็ถ้าเราเลือกก็จะอันบนก็จะเพิ่มพลังโจมตี 3%อันล่างเพิ่มพลังป้องกัน 3%ครับ เราเลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราเลือกโจมตีเราก็จะไม่ได้เพิ่มป้องกัน ถ้าเราเลือกป้องกันเราก็จะไม่ได้เพิ่มพลังโจมตีนะครับ ส่วนอันที่เลเวล10เนี่ย มันจะเป็นการปลดช่อง ใส่ต่างหูของเรานะครับ ก็จะทำให้เราสามารถมีช่องต่างหูเพิ่มขึ้นมาจากตอนแรกที่มันไม่มีนะครับ นี่คือความสำคัญของการปลด Passive Skill นะครับ ก็ถ้าใครที่มาเล่นแรก ๆ แล้วไม่ได้ปลด Passive Skill หรือเลเวลไม่ถึงเลเวล10เนี่ย จะยังใส่ต่างหูไม่ได้นะครับ ก็มาที่เลเวล15 นะครับเลเวล15 สีแดงเนี่ย จะลดพลังป้องกันของเป้าหมาย 5%ส่วนสีเขียวเนี่ยจะลดพลังโจมตีของเป้าหมาย 5%นะครับ เลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะ เลเวล20 นะครับ จะเป็นการ ปลด ช่องใส่สร้อยนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ถึงเลเวล20 ก็จะใส่สร้อยไม่ได้นะครับ หรือถ้าเราใช้ Ruby เปิดมาเราก็จะสามารถใส่สร้อยได้นะครับ มาที่เลเวล25 กันบ้าง ที่เลเวล25 นะครับ ตัวนี้อันบนช่องบนสุดเลย ช่องบนสุดจะเป็น เพิ่มความเสียหายประเภทโจมตี 5% นะครับ ก็คือไอตัวละครที่เป็นประเภทโจมตีครับ ส่วนอันกลางนะครับ จะเพิ่มความเสียหายของการโจมตีประเภทระยะไกลนะครับ อย่างพวกโจมตีเวท หรือพวก ธนูอะไรพวกนี้เป็นการโจมตีระยะไกลเนาะ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีระยะไกลไปอีก 5% นะครับ หรือถ้าเป็นอันล่างเนี่ยจะเพิ่มความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีระยะไหนก็แล้วแต่ใกล้ไกล เวทหรืออะไรก็แล้วแต่เพิ่มไปเลยครับ 3% ถ้าเราอยากครอบคลุม เราก็เลือกที่อันล่างนี้ เราก็จะเพิ่มทุกอย่างเลย 3% นะครับ ส่วนอันต่อมาที่ 30 เลเวล 30 เนี่ยนะครับ ก็จะปลดช่องแหวนนะครับ ช่องใส่แหวนครับผม ส่วนเลเวล 35 เลเวล 35 จะเป็น อันบนนะครับ จะเพิ่มอัตรา critical ให้กับเรานะครับ 10%ส่วนอันล่างเนี่ยจะเพิ่มอัตราบล็อกนะครับ ก็เลือกกันดูครับ อยากได้ cri หรืออยากได้บล็อกนะครับ อันเลเวล 40 นะครับ จะเพิ่มการลด cooldown skill 5% นะครับ เลเวล 45 นะครับ จะเพิ่มความเสียหาย critical 15%ส่วนอันสีเขียวเนี่ยจะเพิ่มประสิทธิภาพการบล็อก 5% นะครับ แล้วก็เลเวล 50 นะครับ เริ่มจากอันบนสุดนะครับผม อันบนสุดจะเป็น เพิ่มความเสียหาย skill เดี่ยว 40% นะครับ ส่วนอันที่ 2 เนี่ย จะเพิ่มความเสียหาย skill หมู่ 30%ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยจะครอบคลุมเหมือนในไออันแรกที่เราเลือกนะครับ ระหว่างเพิ่มโจมตีไกลใกล้ แล้วก็โดยรวมครับ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่ม พลังโจมตี skill 20%นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็น skill ประเภทไหนจะหมู่จะเดี่ยวก็เพิ่มไปเลย 20%นะครับ ก็ข้อดีของ skill mastery เนี่ยมันจะมีหลายสล็อตเห็นไหม ก็เราก็มาตั้งไปเลยก็ได้อย่างอันเนี้ยฟาร์มอันเนี้ยตีบอสก็อาจจะเน้นแบบ โจมตี skill เดียวแรงๆไปเลยจะได้จบบอสไวๆอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะมาดูที่เลเวล55บ้าง เลเวล55นะครับอันบนนะครับจะเพิ่มอัตราเจาะเกราะ8%ครับอันล่างจะเพิ่มอัตราต้านการเจาะเกราะ 12% นะครับ อ่ะอันนี้ที่เลเวล60ที่ผมบอกว่าผมอัพ skill passive ทำให้ตัวละครไอตัวหูแมวผมเนี่ย skill level มากขึ้นนะครับก็จะได้มากขึ้นทุกตัวนะไม่ใช่ได้ขึ้นเฉพาะตัวก็คือ ที่เลเวล60เนี่ยจะเพิ่มเลเวล skill ทุกตัวเลย1เลเวลนะครับ มาที่เลเวล65บ้างนะครับ65เนี่ย จะอันบนสีแดงจะเพิ่มอัตราติด สถานะผิดปกติก็คือทำให้ฝั่งเป้าหมายเราเนี่ยติดสถานะผิดปกติมากขึ้น 5% นะครับถ้าเป็นสีเขียวจะเพิ่มอัตราต้านทานสถานะผิดปกตินะครับคือเราจะติด สถานะผิดปกติยากขึ้นนะครับ ส่วนที่เลเวล70นะครับตัวนี้จะเพิ่มความเสียหายที่ได้รับ ที่ศัตรูได้รับก็คือเราตีแรงขึ้นนะครับ 15% นะครับส่วนอันสีเขียวจะลดความเสียหาย 7.5% แทนนะครับก็คือเพิ่ม โดนเบาลงกับโจมตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ที่เลเวล75นะครับจะเพิ่มความเสียหาย 10% อันนี้ก็เหมือนเป็นความพลังโจมตีเหมือนกันนะครับ ส่วนที่ อันสีเขียวก็น่าจะเป็นเพิ่ม น่าจะเป็นลดนั่นแหละครับเหมือนกัน2อันนี้น่าจะคล้ายๆกันก็คือ โดนโจมตีเบาลงนั่นเองนะครับ มาที่เลเวล80บ้าง โอ้คือน้ำลายก่อน ที่เลเวล80เนี่ยก็จะเพิ่มเลเวล skill เหมือนกันเพิ่มทุกตัวเลย1เลเวลนะครับ ต่อไปที่เลเวล85นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือน ใช้เฉพาะใน map ฟาร์มนะครับถ้าเป็นอันบนสีแดงเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายที่ศัตรูได้รับนะครับ 20% นะครับไม่ว่าเราจะโจมตีเป็น skill เดียว skill หมู่ก็เพิ่มไปเลย 20% ส่วนอันกลางอันสีเหลืองเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มอัตราการ drop item ซึ่งผมว่ามันดีมากๆเลยนะที่ถ้าใช้ในการฟาร์มเนี่ยคือเราจะมีโอกาสได้รับ item มากขึ้นอีก 10% นะครับส่วนอันสุดท้ายเนี่ย เราจะเพิ่มปริมาณทองที่เราได้รับตอนที่เราฟาร์มเสร็จครับ ขึ้นอีก 10% นะครับ มาที่เลเวล90นะครับ เลเวล90ก็จะ เพิ่มอัตราติดสถานะผิดปกติแก่เป้าหมายนะครับ 10% อย่างอันที่แล้วเนี่ยมันเพิ่ม 5 อันนี้ก็เป็น 10 รวมกัน 15% นะครับส่วนอันสีเขียวก็จะเพิ่มอัตราต้านทานสถานะผิดปกติ 10% นะครับรวมกับอันที่แล้วก็เป็น 15% นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้งานยังไงเนาะเราก็เลือกเอานะครับ เลเวล95นะครับจะเพิ่ม พลังโจมความเสียหายที่เราสามารถสร้างได้อีก 20% นะครับเฉพาะดัน4คนกับดัน8คนนะครับส่วนสีเขียวเนี่ย ก็ลดความเสียหาย 20% เฉพาะดัน4คนกับดัน8คนนะครับ ส่วนเลเวล100เนี่ยก็ถ้าใครชอบ PVP ก็ต้องอัพรีบอัพเลยก็คือเพิ่มความสีแดงเนี่ยเพิ่มความเสียหาย 15% นะครับเฉพาะใน PVP เท่านั้นส่วนสีเขียวเนี่ยก็จะเพิ่มอัตราป้องกัน 15% นะครับเฉพาะใน PVP เท่านั้นเช่นกันนะครับ แล้วก็มาถึงในโหมดสัตว์เลี้ยงกันบ้างนะครับแล้วสัตว์เลี้ยงมันเพิ่มความเก่งให้กับ ตัวละครของเราแต่ละตัวยังไงอ่ะจะอธิบายให้ฟังอย่างระดับพวกสีขาวเนี่ยมันก็จะมีสถานะเพิ่มเติมมาเป็นเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันเลือด 2% นะครับแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์พวกเนี้ยเดี๋ยวแต่ละตัวเพิ่มอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกย่อยให้อีกทีดีกว่าใครอยากรู้ว่า สัตว์เลี้ยงระดับไหน เพิ่มอะไรบ้างคอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับเดี๋ยวผมจะมาทำแยกย่อยให้เนาะแต่ส่วนมากผมคิดว่าก็คงอยากรู้แค่พวกระดับฟ้ากับระดับแดงกันแหละก็ถ้าอยากรู้กันนะครับมาคอมเมนต์กันเยอะๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะครับผม ก็เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆก่อนเนาะสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับอย่างสีเขียวเนี่ยก็จะ stat มากขึ้นกว่าสีขาวนะครับเมื่อกี้มี3ช่องอันนี้ก็จะเป็น4ช่องจะมี stat เพิ่มเติมขึ้นมาในแถวที่4นะครับแต่ละตัวจะไม่ซ้ำกันนะครับอย่างตัวเนี้ยเพิ่มอัตราบล็อกนี้เพิ่มอัตรา critical นะครับสีฟ้าก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับนะแต่ละตัวจะความสามารถไม่เหมือนกันนะครับก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยถ้าเราใส่เนี่ยเราก็จะได้ค่าพลังทีมลบ เพิ่มขึ้นอีก 7,500 นะครับแล้วก็จะได้ stat เพิ่มเติมของตัวสัตว์เลี้ยงเพิ่มเติมขึ้นมาอีกแล้วก็จะมี skill สัตว์เลี้ยง ที่เราสามารถกดแล้ว heal เพิ่มเลือดให้ทั้งทีมได้นะครับสามารถช่วย heal ให้ กับ healer ของทีมเราถ้าเกิดว่า healer เราทีม heal ไม่ทันเนี่ยเราสามารถกด skill ของสัตว์เลี้ยงเนี่ยช่วย heal เสริมขึ้นไปได้ครับก็นอกจากสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับที่เพิ่ม status ให้กับตัวทีมของเราแล้วนะครับก็จะมีพวกอุปกรณ์สวมใส่การสะสมพวกตัวละครการสะสมสัตว์เลี้ยงก็สามารถเพิ่ม status พื้นฐานให้เราได้นะนี่เดี๋ยวผมพาไปดู ก็ถ้าเราสะสมครบทุกตัวเนี่ยมันจะมี status เพิ่มให้เราเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมมี3ตัว status ที่ได้คือเท่านี้แต่ถ้าผมมีครบทุกตัว status ที่ได้ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยมันจะมีบอกนะครับว่าถ้าเราได้ตัวไหน status ที่เราจะได้เพิ่มมันคืออะไรบ้างนะครับ ก็เป็นภาษาเกาหลีทั้งหมดเลยเนาะก็ต้องใช้แปลภาษากันนิดหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกันพวกอุปกรณ์ก็เหมือนกันเนี่ยสีขาวเราสะสมครบไม่ได้เพิ่มเห็นไหมครับ ถ้าเกิดอันไหนที่เรายังไม่มีเนี่ยเราก็ไป craft มานะครับอย่างสีฟ้าเนี่ยผมก็พยายาม craft ให้ได้ทั้งหมดแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ craft เซตเจาะเกราะนะ ก็ไม่ค่อยมีอุปกรณ์เนาะอย่างไอ้สีฟ้าเรืองแสงเนี่ย มันขึ้นอยู่กับดวงเนาะว่าเรา craft แล้วเราจะติดไหมแต่ส่วนมากเวลาเรา craft มันก็ได้แต่สีฟ้าทึบๆเนี่ยแหละ นะครับ ก็สัตว์เลี้ยงก็เหมือนกันถ้าเราสะสมครบเนี่ย มันก็จะได้ stat เพิ่มเติมแต่ มันก็ยากหน่อยเนาะ rate การเปิดกาชาสัตว์เลี้ยงเนี่ยเยอะต่ำเตี้ยเลี่ยดินที่สุดเลย นะครับแล้วก็มาถึงอย่างสุดท้ายนะครับที่จะทำให้ตัวละครของเรานั้นเก่งขึ้นนะครับนั่นก็คือการตีบวกนะครับ อยากรวยให้ฟาร์มขายของอยากชิบหายให้ตีบวกนะครับเกมนี้ก็ตีบวก rate ค่อนข้างต่ำกันกว่าจะตีบวกติดในแต่ละทีนะครับเพราะถ้าเราตีบวกเนี่ย stat เราก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่สมมติถ้าเราตีบวกไปมันจะขึ้นบอกอยู่ถ้าเราตีติดเนี่ย เราจะ ได้ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก52นะครับเห็นไหมครับก็มันก็จะเพิ่ม stat พื้นฐานตัวละครของเราขึ้นไปอีกนะครับและนอกจากตีบวกนะครับก็จะมีเป็นเหมือนอัพขั้น ของอาวุธหรือของอุปกรณ์เรานะครับถ้าเกิดว่าเรามีของซ้ำเนี่ยเราสามารถมาอัพได้จะเพิ่ม option ให้เราเห็นไหมครับจากเนี่ยเพิ่มพลังโจมตี 6% เป็น 7% นะครับก็จะเพิ่มมา 1% เนี่ยข้างหลังเนี่ยสีฟ้าเนี่ยจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอัพเนี่ยจะได้อะไรเพิ่มมาเท่าไหร่บ้างนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบ PVP นะก็ถ้าเราขยัน PVP ขึ้นไปถึงระดับ 5,000 5,600 นะครับสิ่งที่เราได้ตอบแทนกลับมาก็คือจะเป็นเข็มขัด อย่างคราวที่แล้วเนี่ยผม PVP ได้คะแนน 5,600 เนาะเข็มขัดที่ผมได้ก็จะมาเป็นเข็มขัดสีแดงตัวนี้ ก็จะเพิ่ม status พื้นฐานของทุกตัวละครเลยพอทุกตัวละครเราจะได้ใส่หมดเลยนะ เนี่ยเห็นไหมเพิ่มใส่เป็นเข็มขัดอันเดียวกันหมดเลย ก็จะเพิ่มพลังโจมตี 220 พลังป้องกัน 70 แล้วก็เลือด 800 นะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่เราจะได้ทุกตัวเลยตัวละครถ้าเรา PVP ได้ถึง ตามเกณฑ์ที่เขาบอกเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่า นี่นะครับเขาก็จะมีบอกอยู่ว่าถ้าเกิดเรา PVP ได้คะแนนเท่าไหร่ แล้วเราจะได้ belt สีอะไรเข็มขัดสีอะไรบ้างครับ อย่างเนี้ยพวกระดับเริ่มต้นเลยเขาจะเป็นเข็มขัดขาว นะครับไล่ขึ้นมาเรื่อยๆมีบวก stat เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่พวกขั้นพวกนี้ก็คงผ่านกันมาหมดแล้วเนาะตอนนี้ก็คงจะติดกันอยู่ราวๆ 5,000 นั่นแหละ นะครับก็ถ้าเราได้ 5,000 เราก็จะเริ่มเป็นเข็มขัดนี้เนาะ นะครับ 5,200 5,400 5,600 นะครับ เอ๊ะคราวที่แล้วผมได้ 5,600 ทำไมผมได้เข็มขัดนี้วะ หรือว่าเราต้องเกิน 5,600 อ๋อต้องติด 1 ใน 50 คนนะครับ เราถึงจะได้เป็นเข็มขัดอันนี้ แล้วก็ถ้าเราติด 1 ใน 3 เราก็อันเดียวกัน 1 ใน 3 ใช่ไหมใช่ใช่อันเดียวกัน 1 ใน 3 ที่ 1 2 3 1ที่ 2 3 ก็ยังอยู่เข็มขัดอันเดียวกันกับ 1 ใน 50 นะครับแต่ถ้าเราได้อันดับที่ 1 เนี่ยก็จะได้เข็มขัดที่ดีที่สุดไปนะครับก็คือเพิ่มแรงโจมตี 300 เพิ่มพลังป้องกัน 110 และเพิ่มเลือดอีก 1,800 นะครับแต่อนาคตน่าจะมี option เพิ่มขึ้นมาให้เนาะ น่าจะสามารถเพิ่ม option ได้ครับผม
누가 죽음의 신을 깨웠는가?
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการอธิบายว่าเราจะทำให้ตัวละครที่เรามีเนี่ยมันเก่งขึ้นได้ยังไงแล้วก็มีฟังก์ชันอะไรบ้างที่จะเพิ่ม status พื้นฐานเพิ่ม level skill ให้กับตัวละครทุกตัวและมีอะไรเสริมพลังของตัวละครเราได้บ้างนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับเกม Seven Knights 2 นะครับสำหรับวันนี้จบแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมนะครับ